ไม่ไหวกูไม่ไหวแล้วถ้าโนเอลจังด้วยสิแต่ ยังนิ่งยังนิ่งอยู่ โอ้ยคนละตัว ไม่ใช่โนเอลตัวนี้ โธ่โนเอล โอ้ย กูสยอง จะได้หมดทั้งตู้แล้วเนี่ย เออเจ้าของปฏิเสธ แม่งตัวเดิมเลย โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Bleach Brave Soul เองนะครับแล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับก็มีทั้งส่วนของเจ้าตู้กาชาใหม่มานะเป็นกาชา Burn the Witch นั่นเองนะก็คือเป็นกาชาฮาโลวีนของเจ้าโนเอลแล้วก็เอ่อลิลลี่ใช่ไหมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ อ่าลิลลี่นี่คือลิลลี่แล้วก็โนเอลนี่นะครับเนาะสาวซินของเราเองนะเจ๊เบิ้มกับน้องแบน <laughs> หยอกหยอกหยอกก็ เผื่อใครที่ไม่รู้นะ Burn the Witch คือหนึ่งในค่ายเดียวกันกับ Bleach นะครับเนาะก็มีความสัมพันธ์กันแต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ในเรื่องเดียวกันนะไม่มีจักรวาลเชื่อมกันนะแค่อยู่ใน เรื่องของผู้วาดเดียวกัน อ่ะก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดตู้กาชานี่กันสักหน่อยละกันนะคือถามว่ามีความจำเป็นไหมในตู้นี้เดี๋ยวพามาดูตัวก่อนนะ คือในตู้นี้เนี่ยเป็นตัวกิจกรรมตัวเฟสหมดเลยนะครับก็นี่นะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดแปดเอ่อมีด้วยกันทั้งหมดสิบตัว ถามว่าจำเป็นไหมไม่มีความจำเป็นนะครับก็คือไม่ต้องเปิดก็ได้สำหรับใครที่ไม่มีงบหรืองบน้อยนะ ก็แต่ว่าเห็นตัวเนี้ยไออิจิโกะใช่ไหมอิจิโกะหรือไอ้เนี่ยไอ้ธาตุแสงเนี่ย ผมมองว่าค่อนข้างดีสีส้มสำหรับผมนะผมชอบส่วนตัว ก็คงจะเปิดกันขำๆแล้วกันนะสักสามหรือไม่ก็หก roll ผมมีเพชรอยู่ เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับตอนนี้นะ อ่าแล้วก็ ช่วงเนี้ยต้องบอกก่อนว่าวันที่ยี่สิบสองเนี่ยมันจะมีตู้กาชามาแล้วก็คือเป็นตู้ของตัวละคร พี วี พี Meta นะครับตอนนี้ก็คือตัวนี้เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูนะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ผมจบลีกพอดีผมจบอยู่ลีก เท่าไหร่อะลีกเจ็ดนะ อันดับตอนนี้เอ่อเดี๋ยวขอเปิดให้ทุกคนดูนิดนึงเผื่อคนดูไม่เห็นภาพนะครับ นี่นะ ตัวนี้เลยตัวสีชมพูไอเนี่ยผมลืมชื่อมันเหมือนกันที่มันเป็นควินซี่ที่ใช้อะไรนะ พลังน้ำหนักอ่ะอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นพลังดัมเบล ตัวตัวนี้เลยจะเป็นเซตนี้นะคือเซต meta ตอนนี้ก็คือมีอิโนเอะแล้วก็ คนนี้ กับทางส่วนของ เอ่อเจ้าคุมามุระร่างบางไข่นั่นเองนะครับเนาะแต่ว่าผมคงจะมาเล่นคู่กับจูแกมนะครับก็คือเล่นทีม สามตัวนี้ส่วนไอ้ เออ เขาเรียกว่าอะไรซาโดะอ่าซาโดะเนี่ยยังไม่มาถ้าเกิดมาผมก็คงจะสุ่มซาโดะด้วยแล้วก็สุ่มทางส่วนของโคมามุระร่างบังไคด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่มาเนาะก็รอกันไปก่อนจริงๆโคมามุระมาแล้วแต่ผมสุ่มไม่ทัน ก็ไม่เป็นไรในวันที่ยี่สิบสองนี้จะมีตู้นี้เข้ามาให้เราสุ่มนะครับแล้วก็ยี่สิบสามจะมีตู้นี้เลยเป็น เรียวเฮตู้เรียวเฮใช่ไหมผมจำชื่อถูกไหม ชูเฮสิชูเฮอ่าชื่อชูเฮเจ้าตู้ชูเฮก็จะเข้ามาในวันที่ยี่สิบสามแล้วเวลาบ่ายสองนะ ตู้ พี พี จะมาช่วง บ่ายสองเหมือนกันวันที่ยี่สิบสองกันยายนแล้วก็ยี่สิบสามจะเป็นตู้ของชูเฮบ่ายสองเย็นเอ้ยไม่ บ่ายสองโมงเย็นนะครับเออจะบ่ายสองโมงเย็นไหมก็บ่ายสองเออสิบสี่นาฬิกาจบ เออตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่เป็นเวลาตีหนึ่งกว่าๆนะครับก็ค่อนข้างเบลอนะผมเพิ่งอัดคลิปทางส่วนของ Realm of Traveler Illusion เสร็จนะครับก็อาจจะเบลอๆหน่อยนะ อ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสุ่ม เล็กน้อยนะครับตู้ Pumpkin and Bat นะครับก็คือเป็นตู้ฟักทองแล้วก็ค้างคาวนะครับนี่เป็นค้างคาวนะแล้วนี่ก็น้องฟักทองน้องลิลลี่ ส่วนต่อมาจะเป็นตู้เอ่อตู้ของ นักดาบเอ้ยมันชื่ออะไรผมลืมนี่มายะโอเอสึใช่ไหม อ่าตู้นี้คือไม่มีอะไรมากนะเผื่อใครที่ไม่ทันรอบรอบแรกก็คือสามารถมากดย้อนตู้นี้ได้แล้วก็เดี๋ยวจะมีตู้ของ เอ่อมันชื่ออะไรอ่ะไอ้ บ่อน้ำพุอ่ะอ่ะเดี๋ยวก็จะมีมาให้กดนะแล้วก็มีอันนี้ ตู้น้ำแข็งนะครับตู้นี้ผมมองว่า ใครเป็น แฟนๆของควีนซี่แล้วก็เรากระสอบทรายน้ำแข็งเนี่ยสามารถกดได้นะจริงๆผมก็อยากกดนะตู้เนี้ย ผมอยากได้ลีเย่นะ ลีเย่บาโรนี่คือเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมอวยมากๆนะคือผมชอบมากชื่อชื่อท่ากับ ชื่ออักษรนี่คือเท่มากนะ The X Axis นะทะลวงทดสอบประสิ่งลีเย่บาโรนะชื่อโคตรเท่ สำหรับใครที่อ่านมังงะก็จะรู้กันเพราะว่าตัวนี้นี่คือโผล่มาเท่ช่วงท้ายๆมังงะนะครับเนาะ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะก็ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ผมหน่อยละกันแล้วก็กดติดตามด้วยนะใครที่กดแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับไป ดูกันเลยนะครับโลแรกนะหนึ่งร้อยห้าสิบ ดูกันเปิดมาดอกนี้ผีเสื้อบินมาหนึ่งตัว สีทองนะฮะน่าจะเกลือนะข้ามเลยแล้วกันนะครับ ไปกันต่อฮะ โลที่สองนะครับวันนี้สุ่มกันแค่ห้าโลพอแล้วกันเอาแค่โลการันตีแล้วกันเนาะเหลือหกโลดี ตอนนี้บินมาสีทองนะน่าจะเกลือนะ กดข้ามไปเลยนะคีระ ลูเคีย ยูมิจิกะยูมิจิกะ ซ้ำรัวๆเลยนะรอบนี้เกลือนะโอเค เรามากันถึงโลที่สามแล้วนะครับไปกันต่อฮะโลที่สามนะ ดูกันว่ากดสักห้าหกโลเนี่ยผมจะได้หรือเปล่าเอ้ยบินมาสามตัวแบบนี้ผมว่าต้องมีแล้วล่ะ เหมือนจะมีเกลือ เกลือ โดนยับเลยนะสี่ดาวสามตัวนะ แหม่ บินมานี่คือไม่ได้เอาโชคมาให้เลยไปกันต่อฮะโลที่สี่นะโลนี้ หรือยังไงเจ้านี้ผีเสื้อบินมาหนึ่งตัวนะครับ สี สี สีทอง ไม่มีการปฏิเสธหรือซีชิมาก็ไม่มานะ โอ้โห ได้มายูรีนะครับ น่าจะเกลือนะ รอบนี้สี่ดาวมาสองตัว สามตัวเสีย มีกิมโจด้วยนะ มา โลที่ห้าโลนี่เป็นโลการันตีนะ ถ้าเกิดสองตัวหน้าตู้ออกคือจบนะ ขอแค่นั้นเลย ผมอยากได้สองตัวหน้าตู้นี้มากๆนะครับ ก็คือชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ เนาะ ลิลลี่ไม่มาไม่เป็นไร ขอโนเอลนะครับ
リリーちゃんもノエルちゃんって呼んでください。
ลิลลี่จัง เอ้ย นี่ไงโนเอลมาแล้ว
名前の方が
เรียกฉันว่าโนเอลจังด้วยสิแต่ไม่น่าใช่นะ ผมว่า <laughs> ไม่ ไม่น่าใช่ร่างนี้นะ <coughs> แม่ เห็นเราถึงขั้นกับสำลักน้ำลายตัวเองเลยทีเดียวเชียว นีฮาชิโนเอล ปึ๊บ อันนี้เป็นร่างในชุดนักเรียนนะครับ ไม่ใช่ อุ้ย เมซี่ ว้าว ได้สองตัวนะครับ รอบนี้ เมื่อกี้ยังไม่ได้อ่านข้อความนะ กดเร็วเกินไปหน่อย ในนามของพระเจ้า ใครอ่ะ โอ้โห โอเค ได้มาสองตัวนะครับ ในโรนี้ได้โนเอลมาด้วยนะ โนเอลสีส้มนะ อ่า ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ รอบนี้ได้สองตัวไหนดูสิ เป็นโนเอลตัวนี้ โอ้โห ท้ายตู้กับตัวเมซี่ข้างบนนะ บอกเลยว่า เจ็บไปต่อฮะ โรที่หก <laughs> แหม เจ็บแต่เรายังไม่จบนะ เรายังกดต่อนะฮะ เจ้าวันนี้ บินมาสามตัว เฮ้ย สีลุง จังหวะนี้ได้ลุ้นนะ ได้ลุ้นนะ
素敵なクリスマスを約束するわ。
ถ้าแสดงว่าจะต้องเป็นคริสต์มาสที่แสนพิเศษ
私の
ไม่น่าใช่ละคริสต์มาสเนี่ย
ロッカー開いてる。
นั่นไง นินนี่ เออ ผม ผมได้ชื่อน้องผิดนี่หว่า น้องไม่ได้ชื่อลิลลี่ ชื่อนินนี่นะ เป็นนินนี่ร่างคริสต์มาสนะครับ โอ้โห อยากได้งานเทศกาลก็ได้ เอ้ย อยากได้ฮาโลวีนก็ได้คริสต์มาสมานะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ยังไง
私にいたずらしようなんて。
เฮ้ย หน้าตัวหน้าตู้ชัวร์เลย นินนี่ น่าจะนินนี่ปะ เออ นั่นแหละ นินนี่นะ เฮ้ย เบิ้ลเลยเหรอ เชด บรูโน่ โลนี้นี่คือออกนินนี่สองนะ แล้วก็มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสปะเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่ มีบรูโน่แถมมานะครับ มี feel คล้ายๆกับชูเฮเลย อ่า แล้วก็ได้นินนี่ตัวนี้มาไหนดูโมเดลสิ ว้าว โมเดลทำน่ารักมากนะ อันนี้เป็นรูปนะครับอืม
私にいたずらしようなんて
ค่อนข้างน่ารักเลย แต่ตัวอวยผมก็นั่นแหละ โนเอลนะครับ เบิ่มเบิ่มนะ คือลือ คือลือนี่ มามามา ผมว่าผมต้องกดต่อ You would like to know what is waiting ใช่ไหม ไปต่อเลย in here ไป เกินแล้วนะ เกินงบแล้วนะ ตั้งไว้หกโล รอบนี้เจ็ดแล้วนะฮะ บินมาสองตัว โอ้โห เกลือ จริงๆไม่ควรสุ่มแต่โลที่แปดแล้วครับ <laughs> ให้มันจบ โลที่โลที่แปดแล้วกันจะได้ไม่โดนเยอะนะโอเคบินมาสามตัวอย่างนี้คุยกันได้ครับคุยกันได้
私にいたずらしようなんて。
โอ้โหเดนนี่ตัวเดิมเลย
私
ขยันมาซะด้วยชมนิดชมหน่อยนี่มาเชียว ปึ๊บ เอ๊ะทำไมมันเงียบนานแปลกๆเอ๊ะ เงียบนานแปลกๆเหมือนจะมาตัวเดียวหรือเปล่า
一人なんかじゃ。
เอ๊ะเงียบนานนั่นไงเงียบนานแปลกๆแม่งมาตัวเดียว แต่ต่อห้าโลที่เก้านะ คือ ตัวหน้าตู้ออกผมดีใจนะแม่งซ้ำ นั่นแหละที่ผมไม่ดีใจ โอเครอบนี้เกลือไปฮะรอบต่อไปโลการันตีแล้วนะ รอบนี้ถ้าเกิดไม่มาผมคงต้องพอแล้วเพราะเดี๋ยวจะไปรอกดตู้ พี วี พี ช่วงท้าย ช่วงอีกห้าวันนะวันนี้ผมอ่านวันที่สิบเจ็ด อืม มา จังหวะนี้
初めてですけど。
ไม่น่าใช่ โอ้โห เกลือนะรอบนี้เกลือ เอาไงดีคนดู ไปต่อดีไหมผมจริงๆผมอยากได้โนเอลนะพูดจริงๆเลยอยากได้มากๆเอาคนดูช่วยผมกดไลค์หน่อยแล้วกันผมหาเพชรมาค่อนข้างยากผม ไปต่อขอไปต่อถึงสิบห้าแล้วกันจริงๆอยากได้โนเอลมากๆนะครับ ขออนุญาตนะคนดู ทะลุเป้าทะลุเป้าที่ตั้งไว้เยอะมากเกินงบนะ ตั้งไว้หกโลจริงๆอ่ะมันมันเกินคุ้มแล้วหกโลที่ผมได้มานะแต่ว่า ตัวอวยผมมันโนเอลว่าทำไงได้อ่ะเนาะเออ ลูกรักลูกอวยจะไม่กดก็ไม่ได้ โหนิยาย Burn the Witch ผมก็อ่านทำไมผมจะไม่อ่านเนาะก็ต้องมาให้กันแล้วล่ะจังหวะนี้เบฟโซ พูดขนาดนี้ ยังนิ่งยังนิ่งอยู่
ニニーちゃんもノエルちゃんって呼んでくれ。
โอ้ยคนละตัวไม่ใช่โนเอลตัวนี้
メリークリスマス。楽しい。
โธ่โนเอล โอ้ย กูสยอง อยากได้โนเอล โนเอล ฮาโลวีนไม่ใช่โนเอลธรรมดา กูจะร้องไห้ ช่วยด้วย พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย ไปกันต่อครับ อือ ไอ้เหี้ย ไม่จะได้บททั้งตู้แล้วเนี่ย เออเจ้าขอปฏิเสธ
ニニーちゃんもノエルちゃん。
แม่งตัวเดิมเลย คำพูดเดิมตัวแรกด้วย โลที่สิบห้า แม่ มันถึงเจ็บจึงถึงซวงอกข้ามไปเลย
安心なさい。命までは取らない。
ข้ามไม่ฆ่าเจ้า ฮะ
ニーちゃんって呼ぶなって言ってんでしょ。
โอ้ยเหี้ย แม่ง มากันครบเลย โอ้โหมึงมายังไงเนี่ย พวกมึงมากันยังไงเนี่ย มันตู้เฟสไม่ใช่เหรอ โอ้กูไม่ไหวกูไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ผมไม่ไหวแล้วคนดู มาเกมมาเล่นงานได้สวยเกินเดี๋ยวมึงเจอกู ไม่เอามาแล้วตู้ พี วี พี มาตัวอวยล้วนๆจังหวะนี้ มา จะไม่มาใช่ไหมได้มาดูกัน อำนาจดวงเวทอำนาจเงินตรากลัวที่ไหนล่ะจังหวะนี้สิบแปดแล้วมา มา มา ข้ามโลโลด้วยจังหวะนี้ไป ไม่มาใช่ไหม ไม่มาใช่ไหม
ちゃんって呼ぶ。
ไม่สนครับซ้ำแล้วไงกดต่อ ต้องสนไหม โลการันตี มา มา ไม่ใช่
ここに書かれている。
เออ แม่ง ยี่สิบโลเพื่อนมสองเต้าเฮ้ยไม่ใช่ยี่สิบโล เพื่อโนเอลสองตัวเออ เกือบว้าวุ่นเมื่อกี้ แหม โดยไปรวมๆ ห้าพันสี่ร้อย โดนกันไป ห้าพันสี่ร้อย นะครับยี่สิบโลนะ มาเช็คตัวละครนิดนึง ดูกัน ได้มาสี่ แปด สิบ ได้มาทั้งหมดสิบหกตัวละครตกเฉลี่ยโลละหนึ่งเหมือนเดิมแต่จะมีหลุบทุนนิดนึง นะครับ ก็โดยรวมๆแล้วถือว่าค่อนข้างดีแต่ได้ตัวซ้ำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือไอ้นี่ อืม ได้ตัวที่ต้องการตัวเดียว นะครับโมเดลน่ารักมาก แต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปนะครับเบิ่มๆนะครับโนเอลตัวอวยของเรา นะจ๊ะโอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเนาะก็อารมณ์เสียพอสมควรนะครับที่มันไม่ออกนะออกตัวซ้ำจริงๆอ่ะไม่ควรสุ่มแต่ว่าอย่างที่บอกไปผมชอบ แล้วก็อารมณ์ไม่ดีด้วยก็เลยกดไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับเหลือเวลาอีกห้าวันเดี๋ยวเราค่อยหาเพชรกันเพิ่มเนาะยังไงผมคิดว่าผมก็น่าจะได้อยู่แล้วล่ะ การันตีตู้ พี วี พี นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนมาถึงเวลานี้ด้วยครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปนะครับทุกคน